รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
บอกเลยเห็นหน้าแล้วอื้อหือหล่อจัง
หล่อจริง
เนี่ย
อะไรเนี่ย
เต็มตา
อย่าทำแบบนี้นะคะคุณพี่
เฮ้ย โอ้
พี่อะ
ใช่เต็มหน้าเลยครับ เต็มหน้าเลยครับ จากหน้าเหี่ยวกลายเป็นหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูแล้วนะพวกเธอเนี่ยยังต้องฝึกอีกนาน ไม่ฟังเขาหรือไง
ยังไม่ได้อีกเหรอแม่
ให้เดินข้ามหัวแม่เท้า หัวแม่เท้าเรานี่แหละลูก
แม่เดิน
แล้วแม่เป็นเหรอ
เมื่อก่อนเนี่ยแม่ทำอะไรล่ะ
เอาจะไปรู้แม่เหรอ มันก็เรื่องของแม่แล้วมาถามอะไรฉันฉันเคยอยู่กับแม่หรือไง
เออก็ถามดูไงทำอะไรจะได้รู้ไง
แต่ก่อนตั้งแต่เด็กๆหนูไม่เคยเห็นแม่ทำอะไรเลยค่ะ
ถึงว่าไม่ค่อยมีจะกิน ดู
จ้า
ข้ามหัวแม่เท้าตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ท่านี้มันเวียนหัวเนาะ
พอแล้วแม่
กว่าแม่จะเดินท่านี้ได้อะแม่เคี้ยวไปกี่ใบแล้วคะ
นี่ท่าไหมแม่
แกล้งแกล้ง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจ๊ะจ๋าสอนให้ค่ะการเดินนี่นะคะการเดินข้ามหัวแม่เท้าเนี่ยคือแบบว่ามันจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่การยืนแล้วนะคะการยืนเนี่ยค่ะก้นแอนแอนอย่างนี้นะคะข้ามหัวแม่เท้าแล้วเดินไปค่ะเป็นไงคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะมันจะบิดค่ะ นี่ค่ะ
พอแล้ว
ดูนะคะ
พอแล้ว
ต่อไปเดินกลับนะคะเดินกลับนะคะดูค่ะ
เฮ้ย พอแล้ว
โอ้ย
ดูที่หนูของเธอเลย
แม่สังเกตเองเนี่ย
อะไร
ดูแล้วสกปรกพอๆก็หลุยเลยนะ
ตรงไหนคะตรงไหนที่บอกว่าสกปรกคะ
ทุกตรงเลย
ต่อไปการเต้นต้องฝึกเต้นด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะเต้นเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะเต้นได้สมมุติว่าอยู่หน้าเวทีได้เป็นนักร้องนะคะสมมุติมีลูกค้ามาให้รางวัลเนี่ยนะคะเราต้องไหว้ให้เป็นด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
ถ้าเกิดไหว้ไม่เป็นเนี่ยก็ได้แค่ร้อยสองร้อยหรือยี่สิบสามสิบบาทแค่นั้นเขาก็ไม่มาให้อีกเลยค่ะสมมติมีลูกค้าเอารางวัลมาให้หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะแล้วก็ไหว้ แบบนี้ค่ะอย่าอย่าอย่าไปขมิกขเมียนอย่าไปอะไรอย่างนี้
เอียงก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะลูกค้าไม่มาให้อีกเลยค่ะหนึ่งร้อยบาทมาแล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ
อันนี้เราต้องการ
อันนี้หนึ่งร้อย
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะเพิ่มเองค่ะ
อ๋อเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ
สมมุติมาห้าร้อย
อ่า
ขอบคุณครับป๋า
อุ้ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยค่ะ
อันนี้ได้ห้าร้อยแล้ว
ค่ะ
กลับไปอยากเพิ่มอีก
เออสมมุติได้พันหนึ่ง
อ่า
ขอบคุณครับป๋า
ว้าย
ไอ้สองพันสองพันลูก
ขอบคุณมากนะครับป๋า
อ่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โอ้ป๋าว่างๆเลย
พี่หนูถ้าแสนหนึ่งไม่ออกมาโบกแท็กซี่เลยนะ
จะรีบกลับบ้านทำไมล่ะคะคุณแม่อ่ะอ่ะเต้นดีกว่า
อย่างนั้นเรามาซ้อมเต้นกัน
ซ้อมเต้นซ้อมเต้นก่อนซ้อมเต้นก่อน
ใช่เอาเพลงดังๆในยุคนี้เลยนะ
ตลอดทำไมทำไมทำไมต้องโน ตลอด โน ตลอดยังไงยังไงยังไงก็โน ตลอด
แต่ว่าอย่ามาต้องแกงต้องแกงละต้องแตงต้องแตงมาลับลับลอลอ อย่ามาทำเป็นโอลงโอลอใจไม่ถึงพอก็ไม่ต้องมา ถ้ามาอย่ามาละต้องแกงต้องแกงละต้องแตงต้องแตงอย่ามาแซงดีกว่า อย่ามาทำเป็นนินจงนินจาจะมาก็มาแต่อย่ามาต้องแกง ก็ลองต้องแป้งมันไม่จริงใจ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับท่านผู้เกียรตินะครับ ขอบคุณนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับจากนักร้องของเรานะครับน้องวีว่านะครับแห่งค่ายเทปอะไรครับตอนนี้
เอส เค Record ค่ะ
ผลงานที่ร้องไปเมื่อกี้นี้คือชื่อผลงานเพลง
อย่ามากองแกงค่ะ
อ่าอย่ามากองแกงใครสนใจหรือว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่ะเดี๋ยว สาหร่ายเอ้ย สาหร่าย
จ๋า
เพลงจบไปตั้งนานแล้ว
อ๋อหนูไม่ได้เต้นเพลงนี้ค่ะหนูกำลังซ้อมเพลงอื่นอยู่ค่ะ
นี่ไอเพลงนี้เมื่อไหร่จะได้ได้ได้ร้องสักทีคุณจะได้เต้นสักทีเนี่ย
เพลงหนูยังหานักร้องไม่ได้ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะแล้วแต่หนูค่ะ
อ๋อแต่นึกท่าไว้ก่อน
นึกท่าไว้ก่อนค่ะ
อ่ะหยุดไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวยังมีนักร้องมาอีก
เอาเหรอคะ
ครับผมช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเราอยากให้ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเที่ยวคาเฟ่ของเรานะครับพบกับนักร้องสาวสวยที่เราเพิ่งรับเข้ามาใหม่ในวันนี้เลยนะครับ
อุ้ยมีนักร้องใหม่มาเหรอ
มีนักร้องใหม่มาพร้อมหรือยังครับที่ให้การต้อนรับกับนักร้องสาวสวยคุณเซ็กซี่ทั้งสองคนถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับกระแตกระต่าย
สาวต้องคอยรอคอยอายต้องคอยรอคอยอายต้องคอยรอคอยอายเต้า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  ไปใส่พี่ ทีวีละเด้อ ไปสิเลอจะได้เราเออ
เดี๋ยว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  เออแขกผู้มีเกียรติครับ ผมเคยบอกไปหลายครั้งนะครับว่าการจะคล้องมาลัยกรุณากระจายมาลัยให้มันทั่วๆทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องฟังพี่นะ
ใช่ค่ะ
น้องฟังพี่ นี่พวงมาลัยใคร
พวงมาลัยของพี่ครับ
พวงมาลัยของพี่พี่จะคล้องใครมันก็เรื่องของพี่
เออต้องเฮ้ยวันนี้เจอแขกนักเลงเมามาด้วยเว้ย
ทำไง
เล่นตลกให้พี่ดูหน่อยสิจ๊ะ พี่จะติปให้หนักๆเลยนะ
ไม่ยุ้ยติดมือไปแล้วเหรอครับพี่แก้มหนูเมื่อกี้คือ หนูเล่นตลกไม่เป็นค่ะร้องเพลงเป็นอย่างเดียวครับพี่
สาหร่าย
อะไรคะ
คือเขาบอกว่าเขาอยากดูตลกถ้าเกิดเล่นตลกได้เขาจะให้ติ๊บหนัก
ๆติ๊บหนักๆอ่าค่ะเพื่อเพื่อร้านแล้วก็เพื่อเงินหนูจะทำให้ค่ะ
ดีๆ
เออเดี๋ยวให้ยังไงคะนะเขาจะให้ติ๊บอะให้เท่าไหร่คะ
ให้เท่าไหร่หนูก็ไม่เล่นหรอกค่ะ
เอาไปคนละหนึ่งแสน
คือว่าปกติแล้วหนูอยู่บ้านนะคะเรื่องตลกนี่ก็พอมีพื้นฐานอยู่นิดนึง
ให้ดูตลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่แกน่ารับเล่นมั่วไปดูสภาพมันให้ตั้งแสนจับมันเทตัวกันที่มันมีตังค์มั้ยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ไง
มีดินี่นี่
นี่เขามีเงิน
มีเหรอ อ่าทุกคนไปไปเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ขอเชิญพี่ลงไปนอนตรงนู้นก่อนครับ
ไปนั่งครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นมิวสิกวิดีโอนะคะคุณพอจะร้องเพลงได้ไหมคะ
สบายมาก
อ่าร้องเพลงนี้ได้ไหมคะ
เพลงอะไร
พิภพมัจจุราชวันนี้เพลงของเราจะเกี่ยวกับอ่าชั่วดีนะคะ
อ๋อทำชั่วทำดี
ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับผมได้ได้ได้
อ่าพวกนี้ก็จะเป็นดารามิวสิกนะลองร้องให้ฟัง
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์
โอเคเพลงนี้เลยค่ะ
ได้
อ่ะทีนี้เราก็ต้องหาผู้แสดงนะคะเอางี้คุณเล่นเป็นพญายม
ได้ค่ะ
อ่านะคะส่วนคุณเล่นเป็นสุวรรณ
สุวรรณภูมิ
ไปไปทำไมสุวรรณภูมิสุวรรณเฉยๆ
สุวรรณ
เป็นสุวรรณส่วนคุณเป็น ยมทูตผู้ที่ไปเอาดวงวิญญาณทั้งหลายมา มาตัดสินเข้าใจไหมคะ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณ
แล้วหนูล่ะคะ
อ๋อเหลือตัวหนึ่งคุณเป็นตัวสำคัญ เขาเป็นยมทูต
ค่ะ
คุณเป็น ทูต
ดีใจยังเลยไม่มีว้ายไม่มีตัวอื่นนะ
วายเว้ยอะไร คุณไปทูตดีแล้ว
จ้ะ
โอเคนะทีนี้ต้องจำชื่อของตัวเองเอาไว้
ค่ะ
แต่ว่า เราเป็นพญายมต้องมีอำนาจลองหัวเราะแบบมีอำนาจดิ ไหนหัวเราะดิ ทำไมออกมาออกมาแค่นี้ฮะ
เขาเป็นแขกรับเชิญ
เสียงให้มันออกอ้ออ้วอ้าอ้าอ้าอะไรเงี้ย
แน่นจังเลย
อ่ะลองดิ
หัว ว้า
ใช้ได้โอเคหัวเราะค่ะ อะไรอะไรแค่แค่อะไร ไปหัวเราะอย่างนี้เดี๋ยวแขกขำแล้วเห็นไหมเนี่ยแขกขำแล้ว
จังหวะไอ้ไอ้หัวเขียวนี่ดี
เย็นเด็ดดูตลกเป็นไงหัวเราะใหม่
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
โอเคประมาณนี้ไปซ้อมไว้ไปซ้อมไว้
ไปซ้อม
ส่วนคุณ
ว้าอะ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 
เดี๋ยวคุณนะคะ
อะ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 ว้า
ไอ้ เนี่ยเฮียก็ขำตัวเดียวเลยหัวเราะแบบมีอำนาจ อะไร หัวเราะให้มันดีๆ โอเคใช้ได้ อ่ะคุณ
วัว
นี่ขโมยเหล้าแขกกินอีกแล้วเหรอ
เอานู่นเอาค่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปล่งออกมา
ว่าอะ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 ว่าอะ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 ว่าอะอะอะ
โอเค
ว่าอะอะ
พอแล้ว
ก็บอกให้น้องต่อไปไงครับ
หัวเราะแบบนี้ประมาณนี้อ่ะทุกคนเข้าแถว หัวเราะแบบนี้นะครับแต่ทุกคนต้องหัวเราะให้เข้าจังหวะด้วยเพราะมันจะมาพร้อมกับเพลงผมเรียกชื่อใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะผมไหนคะเราผู้หญิง
ลืมค่ะหนูฉันเรียกชื่อใคร อะไรคะเฮีย
อะไรนะอะไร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 เฮียหัวเราะอะไรเฮีย
แม่หัวเราะตัวปูสับสนนะครับ
แหมอยากให้เฮียมาปูให้จังเลย
แขกต้องจำผิดนะเฮีย
ขอโทษค่ะเฮียค่ะพอเรียกชื่อปุ๊บออกมาหัวเราะเลยนะคะอ่ะคุณนักร้องเพลงมาค่ะ
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครคนดี
เขา
คนดีบ้าเลยเข้าบ้านตีสี่ตีห้า
โดนอังยันนักร้อง
อ้าว
นี่หนักเลย
เออแป๊บเดียวมาบ้านแล้ว
ดนตรี
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ ทำชั่วพญายมว่าไงส่งมันไปนรกโลกันต้นงิ้วและกระทะทองดำเอาหอกแหลมตำทุกเวนทุกเวนพญาเย็น
ใคร
เดี๋ยวอะไรนะ
ใคร
ใครก็ไม่ใช่ออกมาทำไม นี่คุณขา
พญาเย็น
คุณร้องเนื้อผิดแล้วค่ะ
เออใช่ค่ะ
พญายมไม่ใช่พญาเย็นค่ะ
ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันพญายม
หัวอะอะอะ หัว
โหลโหลนี่ฮัลโหล
ไม่ดังอะค่ะ
อะไรคะ
ไม่ไม่ดัง
อุ้ยไม่ไม่ดังเหรอคะ
หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ดังนี่คะ
ไม่ดังอะ
แกลองฮัลโหลโหลดิ
หัว
บ้าหรือเปล่าคะ นี่คุณบ้าหรือเปล่าคะสติดีป่ะเนี่ยคนบ้าอะไรร้องร้องก็ขาใหม่เนี่ยไม่อยู่นี่
แล้วเขาบอกให้ฮัลโหลอย่าไปวางวาง
ฮัลโหลไม่อยู่นี่ค่ะ ไม่อยู่นี่ พญายม
หัว
กระโดดเลย
หัว
ขยิงกระโดด
หัว
นี่
มันสูงอะค่ะ
พญายมนะเขาเป็นผู้มีอำนาจคุณมากระโดดเป็นลิงงี้ได้ไงคะ
มันสูงอะค่ะ
มันสูงไป
เอาเอาลงได้ไหมคะ
ไม่ต้องเอาลง
บัลลังก์บัลลังก์
ต้องเอาบัลลังก์มามันต้องยิ่งใหญ่นี่หัวเราะบนบัลลังก์ค่ะ
นี่เก้าอี้
ฮะก็เป็นบัลลังก์ไง
กับบัลลังก์อะไรนี่เก้าอี้
นี่เนี่ยมันยังไง
นี่บัลลังก์
ก็เก้าอี้
บัลลังก์ บัลลังก์ใช่ไหม
ก็บัลลังก์
อ่านี่บัลลังก์ค่ะพอเรียกปุ๊บก็ขึ้นมายืนบนนี้หัวเราะแบบมีอำนาจ
ได้ค่ะ
นักร้องมา
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวี ส่วนตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์
ขอโทษนักร้องเต้นทำไม ไปเต้นท่าลุงพลก็ทำไม
เหงามันเหงา
ไม่ต้องเต้น
ทำชั่วพญายมว่าไง
อ่ะส่งมันไปนรกโลกัน
ต้นเดียวแล้วกระทะทองแดงแล้วเอาออกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายม
หัวอะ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 หัวอะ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 
วัน
ว้า
โนน เร็ว
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
ยมมาทูต
ว้าอะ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 ว้าอะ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 อ๋อ
ไหนบอกไม่เล่นไงคะ ทูต ว่าอะ โอ้พี่เดี๋ยวยังไม่สั่งอีกเนี่ย ได้ได้เยี่ยมเยี่ยม ทูต
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
สุวรรณ
ว้าอะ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 ว้าอะอะอะ
ชื่อนี้
พญายม
หัวอะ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 หัวอะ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 
ทูต
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
พญายม
หัวอะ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 หัวอะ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 
สุวรรณ
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
ทูต
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
พญาทูต
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
สู้มัดทู
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
พญาทู
ว้าอะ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 ว้าอะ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 
ยมทู เก้าอี้ต้องมาเริ่มโอ้ยแต่ขั้นที่คณะของเราก็ต้องขอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับแขกผู้เกียรติครับเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าถ้าโชว์ตลกแล้วจะทิปหนักๆคนละหนึ่งแสนไหนแล้วครับรางวัล
บอกเขาไปบอกเขาไป
เขายังไม่ได้เรียกพญายม หัวเราะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
พูดดีๆชัดๆสองคำเลยว่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ไม่มี
อ้าวเดี๋ยวก่อน มันคนพูด
นั่นไงบอกแล้วให้เทตัวมันตั้งแต่แรกมันก็ไม่เชื่อ
อ่าไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราสร้างความสนุกสนานคืนกำไรให้กับลูกค้ากันแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
เอ้าว่าไงคุณอังดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ประกาศให้ทุกท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ได้รับทราบกันว่า
ว่า
บัดเดี๋ยวนี้เจ้าของคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดและก็หรูหราที่สุดเดินทางมาถึงแล้วครับขอเชิญคุณทศพลแดนวิมานครับ
อะไรนะครับ
ทศพล
ทศพลแดนวิมาน ไม่ใช่
ทรงพลทรงพลครับ เชิญครับตบมือกับคุณทรงพลนะครับ และลูกชายครับคุณกริบู
โอ้ย มันตบยาวไป
อะไรนะ
โอ้มันยาวไป
เอาแบบไหนอะ
เอาตบสั้นๆพอ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับ มันสั้นไร้อารมณ์สิ้นดี ตบให้มันมีอารมณ์หน่อย เออตบให้มันเป็นจังหวะจะโคนเออ
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่มาวันนี้ เรายินดี ต้อนรับทุกท่าน โอ้ย
น้องกระแต
น้องกระต่าย
ทำไมสูงจังวะ
หนูไม่ได้สูงค่ะพี่เตี้ยเอง
เขาจะได้รู้สักที ถอดวิกออกลูก
ได้ค่ะพี่ขา